เลขปิงปองมงคลธัญญ่ากับลาล่าที่งานบวงสรวงพระราหู เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนนั้นตะลึงกันทั้งงานฝนตกเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรที่งานบวงสรวงพระราหูและพระอินทร์จำแลงสี่หูห้าตายิ่งใหญ่อลังการณลานเทวามูลนิธิสุบินนิมิตอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนำทีมโดยอาจารย์สุบินณหน้าทองแม่ครูฟ้าใสและคณะอาจารย์ไฮไลท์ที่ทำเอาคนร่วมงานตะลึงไปตามๆกัน และต้องรีบเอามือถือขึ้นมาแชร์ภาพอย่างด่วนก็คือเทียนที่มือของลาล่าอาสยามโดนฝนแต่ไม่ดับและช็อตสองสาวธัญญาลาล่าอาสยามฉายาลูกสาวพญานาคจับเลขปิงปองมงคลคู่กัน ซึ่งเป็นเลขมงคลสำหรับออกรถทำบุญบ้านฤกษ์งามยามดีหรือจะเอาไปใช้เรื่องอะไรก็ถือว่าแล้วแต่ศรัทธาภายในงานมีศิลปินดารานักร้อง ร่วมงานอย่างหนาแน่นอาทิฝนธนสุดเจเน็ตเขียวชามโอสถานนท์การ์ตูนณัชชาบุญปองครีมมี่พลอยประพัฒน์แนนซี่ท็อปไลน์แก้วปิ้งไก่ด็อกเตอร์ วโรดมสิริสุขเรอิสริยะอภิชัยอดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์และการแสดงถวายเสียงโดยศิลปินแก้วเพทายรำถวายโดยธัญรดานาตนากีและลาล่าอาสยามที่มาฟ้อนเทียนอย่างสวยงาม เพราะเชื่อกันว่าการไหว้พระราหูจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสะเดาะเคราะห์ร้ายเพื่อเปิดรับสิ่งดีๆรวมถึงการขอพรจากองค์อินแปลงสี่หูห้าตาหรือพระอินทร์มีความเชื่อว่าจะเจริญรุ่งเรืองมีเงินองค์มากทรัพย์ผู้ใหญ่เมตตาโชคลาภเงินทองซึ่งลาล่าอาสยามออกปากเสียงชัดว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่าที่มีงานเยอะและปังขนาดนี้เพราะมูหนักมาก ส่วนสาวธัญญาเองก็การันตีด้วยว่ามูจนได้งานแสดงเป็นนางเอกหนังภาพยนตร์เรื่องเลิฟเลย101ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนกันยายน 2565 นี้เหตุเพราะมาลงณหน้าทองกับอาจารย์สุบินและเข้าสู่สายมูเตลูอย่างเต็มตัวแบบที่ใครหลายๆคนเห็นกันสุดท้ายนี้ทั้งสองสาวธัญญาลาล่าอาสยามกระซิบว่าเรื่องนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลเชื่อได้แต่อย่างมงายสำหรับใครที่อยากส่องเลขมงคลที่ลูกปิงปองให้โฟกัสได้เลยที่มือของทั้งสองสาวได้เลยจ้า